ก็หวัดดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Tactics 2 อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการเล่นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมอะไรนะฮะกิจกรรมตีกิลนะครับ หรือว่าสงครามตีเมืองนะครับ ว่ามันสำคัญยังไงและมีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปประมาณนี้นะฮะแล้วก็ฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับ ร้านชื่อว่า Overtopup นะครับ รับเติมเกมราคาถูกนะจ๊ะ สะดวกปลอดภัยแน่นอนนะครับ เราก็เป็น ร้านเติมเกมอันดับหนึ่งในเรื่องความปลอดภัยและความถูกนะฮะ ก็ใครอยากเติมเกมถูกก็ มาเติมกับร้าน Overtopup ได้เลยนะครับ แต่ว่าบางส่วนอาจจะแพงบางส่วนอาจจะถูกขึ้นอยู่กับค่าเงินของต่างประเทศด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปใช้บริการกันได้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ในหน้าของการตีเมืองหรือว่าตีกิลนั่นเองนะครับ ยึดเมืองนั่นแหละนะฮะง่ายๆนะก็มันจะมีบ้านหลากหลายให้เราเลือกนะครับ ในส่วนตรงนี้นะเห็นไหม นะครับมันมีเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มีพอนเทล่าด้วยนะครับ น่าจะเป็นบ้านใหญ่ นะครับ บ้านใหญ่เราก็น่าจะ อีกสักพักหนึ่งน่าจะได้ตีกันนะครับ แล้วก็เป็นแบบระหว่างเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่มอลล็อกนะฮะก็เป็นกิลเสือร้องไห้นะครับ ก็มันจะมีบ้านหลากหลายให้เราอยู่นะฮะให้เรายึดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ บ้านเล็กสุดจะเป็นอันนี้ใช่ไหมครับเราจะอยู่กันแบบนี้นะครับ เห็นไหมมีคนอยู่ด้วยนะครับ ก็ มีหลายคนเลยที่อยู่นะครับเขาจะได้เหรียญตรงนี้นะครับ300ต่อ1วันนะครับ คือ24ชั่วโมงเนี่ยคุณจะได้300นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบ้านที่เป็นแบบระดับกลางกันหน่อยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เราจะได้วันละ400นะครับอ่ะมาดูใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ เราจะได้วันละ600นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู อีกทีหนึ่งอ่ะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ จะเป็นวันละ800นะครับ ให้เราจำแนกตามสีนะครับ สีธรรมดา สีม่วง สีส้ม สีแดงนะครับอ่ะไปดูสีแดงตรงนี้ วันละ800นะครับ สีส้มวันละ600นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมสีแดงอยู่บ้านเดียวเลยนะตรงนี้เห็นปะ สองบ้านนะอันนี้เท่าไหร่อ่ะ800นะครับ800นะครับอ่ะมาดูบ้านที่ผมอยู่นะครับ วันหนึ่งจะได้เท่าไหร่ นะครับ วันหนึ่งเราจะได้ 3,750 นะครับ ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับสำหรับกิลไหนที่เป็นกิลที่ยึดครองได้นะครับ เราจะได้วันละ375นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุตินะฮะผมไปยึดบ้านตรงนี้นะครับ ซึ่งแล้ว เป็นกิลเสือร้องไห้ของผมเนี่ยนะครับ เราจะได้ไปอีกเป็น 1,200นะครับก็คือมันจะคูณเข้าไปอีกนะครับ ก็ใครที่มีกิลนะครับ ก็อย่าลืมมายึดครองด้วยนะครับ แล้วก็ ต้องดูด้วยนะครับนี่คือค่าพลังของเรานะครับถ้าพลังเราหมดก็คือเราจะโดนตีเราจะกลับมาอยู่ ที่ที่มันสุ่มนะครับบางทีเกิดมอลล็อกนะครับอาจจะเกิดมอลล็อกแคมป์2แคมป์3อะไรอย่างนี้นะครับ และในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือการยึดเมืองนะครับเบื้องต้นที่ผมได้แนะนำไปนะครับแล้วมันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับกดมาที่ผู้ปกครองเห็นไหมครับข้างล่างขวามือนะครับอ่ะมาดูกันตรงนี้นะครับคือสุดยอดราชานะครับวินเซนโซนะครับคือเขาเป็นราชาอยู่ตอนนี้นะครับก็คือกิลผมนั่นเองนะครับเราจะสามารถรับผู้ปกครองทรงธรรมได้นะครับก็คือรับของรางวัลนะครับอ่ะเรามาดูกันนี่นะครับที่เราจะได้นะครับได้เหรียญได้ ไม้ผีนะครับแล้วก็ได้เซนีนะฮะ นี่เลยแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เนี่ยผู้ปกครอง10นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้จากอะไรนะฮะก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะก็น่าจะได้แบบว่าเป็นผู้ปกครองหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะติดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือสถานการณ์การต่อสู้นะครับว่าเราแพ้หรือชนะใครไปบ้าง นะครับแล้วก็สถานการณ์ฤดูกาลนะครับก็คือท้าดวลผู้เล่นอื่นๆ10รอบนะครับเราจะได้ตรงนี้นะครับ15 25 35 45ถึงเท่าไหร่ครับถึง120นะครับก็จะได้พวกเทเลโขงอะไรอย่างนี้ไปนะครับแล้วก็เราจะได้ของรางวัลพวกนี้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ทำก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับกิจกรรมนี้มันก็แจกของเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีงบประมาณในการเติมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อนะครับ ในส่วนของการบ้านหรือเขาเรียกว่า guild war นะครับนี่เลยเห็นไหมมันจะมีบ้านอยู่นะครับเป็นปราสาทนะครับปราสาทเนี่ยก็จะ จำแนกไปด้วย3คนนะครับอันนี้ก็จะ3คนเห็นไหมฮะ3คนนะครับทุกป้อมนะครับจะเป็น3คน นะฮะก็ใครที่มีเพื่อนอยู่ในป้อม3คน เขาจะต้องทำการตีป้อมให้แตกป้อมก่อนนะครับเขาถึงจะสามารถเข้ามาตีตรงนี้ได้นะฮะก็ตอนนี้ผม อยู่ป้อมไหนวะป้อม4ปะป้อม4นะครับผมแพ้เขาไปแล้วนะครับลบไป3นะตอนนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็12ดาวนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะอันนี้ก็ยังตีไม่แตกนะครับ ตรงนี้ก็ยังตีไม่แตกนะครับก็เขาถึงจะสามารถเข้าไปได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคะแนนทาง RD เนี่ยนำไปแล้วนะครับ83นะครับตอนนี้กิวเราอยู่ที่80นะครับก็อย่าลืมนะครับมาช่วยกิวกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีนี่ด้วยนะครับ คะแนนสูงสุดนะครับเราดูอันดับได้นะฮะแล้วก็บันทึกการต่อสู้นะครับว่าเราแพ้ใครเราชนะใครนะครับแล้วก็รางวัลอันดับนะครับนี่เลยเห็นไหม อันดับ1นะครับก็คือเมื่อฤดูกาลสิ้นสุดลงจะส่งของขวัญไปยังทางจดหมายนะครับเห็นไหมเราจะได้พวกนี้เลยนะครับเอามาอัพของกันทั่วหน้ากันไปเลยทีเดียวเชียร์ นะครับ ก็อย่าลืมมาทำด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับแล้วก็มีสุ่มโชคด้วยนะครับนี่เห็นไหมผมได้1อันแล้ว นะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันเลยนะครับมันใช้เท่าไหร่ ใช้1อันใช่ไหมอ่ะไปเลยแล้วกัน1 2 3เฮ้ยตึ๊ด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 อะไรวะ อะไรวะ2คืออะไรอ่ะ อันนี้คือไม่ได้อะไรเหรออ๋อคือถ้าเกิด มันได้ทั้ง4ก็คือได้ทั้ง3คือได้ทั้ง3ใช่ไหม อ๋ออันนี้คือเราไม่ได้แล้วเนี่ยเห็นไหม อันนี้คืออะไรอ่ะดาวคืออะไรอ่ะ อ๋อได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการบันทึกไว้ด้วยนะครับว่าใครเปิดได้อะไรบ้างนะครับก่อนหน้านี้ นะฮะแล้วก็มีโอกาสได้ด้วยนะครับโกโปลิงยู20เหรอ คูณ20นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ กิจกรรม Guild War และกิจกรรมยึดเมืองนะฮะก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครนะครับก็เล่นตามใจชอบไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปหน้านะครับเพราะว่าผมไปเจอทางทีมงานนะครับได้ส่งแล้วก็โพสต์ไปในเพจนะครับว่าการจัดตัวละครของที่เขาจัดมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเนี่ยสำหรับผมแล้วก็งั้นๆอ่ะ นะครับรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้งานจริงได้เท่าไหร่เท่าที่ควรนะครับก็เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาทำวิดีโอแยกให้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับตอนนี้ก็ถึงด่านที่ 25-3 แล้วนะครับก็ใกล้จะ 26 แล้วนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวกิฟเฟนตรงนี้ให้ดูนะครับหอคอยระดับหอคอยธาตุนะครับตอนนี้ก็ไปอยู่ที่133อยู่เลยนะฮะก็ค่อยๆเล่นไปนะครับใครที่ไม่ไหวก็รอสำรวจอัตโนมัติก่อนนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามทุกๆคลิปเลยนะครับใครมีคอมเมนต์ใครมีอะไรหรือว่าติดตรงไหนก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับมาคุยกันได้เลยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีจ้าบ๊ายบุย